วิชาเพลงพื้นบ้านนะคะ
ครับผม
ค่ะ
กลุ่มแรกเป็นเพลง
พวงมาลัยค่ะ
เพลงพวงมาลัยถ้าพร้อมแล้วคาดว่า
เราก็
โอเค
เชิญรับชมกันได้แล้ว
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับกับกลุ่มเพลงพวงมาลัย
ลูกศิษย์อาจารย์บัวผัน วันนี้จะมาแสดงการละเล่นเพลงพื้นบ้าน เพลงพวงมาลัย โดยใช้หัวข้อ ปัญหาสังคมไทยในปัจจุบันครับ เรื่องยาเสพติด โดย อ้างอิงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในสังคมไทยในปัจจุบันนะครับ ก็ขอแนะนำตัวครับ สวัสดีครับ ผมนายณรงค์ชัยสุขเจริญครับ
สวัสดีครับ ผมนายรัตนัยอุดมศักดิ์เสรีครับ
สวัสดีครับ ผมนายพันธวัฒน์ไพจินดาครับ
สวัสดีครับ ผมนายพลสิทธิ์รัตนกุลครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรพัฒน์จำหลักคงวิไกรครับ
สวัสดีครับ ผมนายอิสราวุฒินิธิปรีดาวัฒน์ครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวดารารัตน์พรหมประเทศค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวพันธิพักษ์ชำนาญกุลค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวปวลีแก้วมุสิกค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวทัศวรรณเศรษฐาวรค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวเพ็ญนภาชัยโชคค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวบุญยรัตน์ศรีทองประเสริฐค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวศศิวิมลทรัพย์ประเสริฐค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวพรชนกนวลขาวค่ะ
ก็ต่อไปเป็นบทเกริ่นนำนะครับ ซึ่งบทเกริ่นนำก็คือบทเพลงสั้นๆที่ไว้ใช้ ร้องก่อนที่จะเปิดเรื่องนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอรับเชิญรับ ชมรับฟังได้เลยครับ เออละเฮ้ยสวัสดี มาวันนี้ละจะมาเล่นเพลง สวัสดี มาวันนี้จะมาเล่นเพลงเกี่ยวกับโทษและของยาเฮงสวยเสนอด้วยการบรรเลง แต่งกันและด้วยความตั้งใจ เป็นเพลงไทยและที่มันครื้นเครงรวมโทษภัยเอามาเรียงเอง รวมโทษภัยเอามาเรียงเอง อยู่ในบทเพลงนี้เอ่ย รวมโทษภัยมาเรียงเอง รวมโทษภัยมาเรียงเอง อยู่ในบทเพลงนี้เอ่ย โทษภัยเรียงเอง โทษภัยโทษภัยเรียงเอง
เออระเฮยทุกคนเชิญมายน ละคร ละครของยาเสพติดดูแล้วคิดด้วยสั่งสอน ลูกเล็กเด็กแดงผู้ใหญ่ ดูกันไว้เป็นอุทาหรณ์ หญิงชายวัยละอ่อน ชมกันก่อนนะบัดนี้เอ่ย
หญิงชายวัยละอ่อน หญิงชายวัยละอ่อนชมกันก่อนนะบัดนี้เอ่ยหญิงชายหญิงชายละอ่อน หญิงชายหญิงชายละอ่อนชมกันก่อนนะบัดนี้เอ่ย
ค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นบทเพลงเทิดพระเกียรติค่ะบทเพลงเทิดพระเกียรติเป็นบทเพลงที่พวกเราตั้งใจแต่งกันมากนะคะขอเชิญบทเพลงเทิดพระเกียรติค่ะ
เออระเหยบังคมสวัสดิ์จอมกษัตริย์รัสยาม เลิกเชิดชู ด้วยงดงาม มีชาติงดงาม ลูกลูกหอการค้าไทยต่างน้อมใจสามัคคีตามโครงการหลวงล้นหลาม
โครงการหลวงล้นหลาม
เราทำตามพระองค์เอ่ย
โครงการหลวงล้นหลาม โครงการหลวงล้นหลามเราทำตามพระองค์เอ่ยโครงการโครงการล้นหลาม โครงการโครงการล้นหลามเราทำตามพระองค์เอ่ย
เออละเฮ้ยนฤบดี บารมีประจักษ์ให้เห็น
เออละเฮ้ยนฤบดีบารมีประจักษ์ให้เห็น
กรณียกิจทั่วราช ยา เย็น ยาเสพ อย่างจำเป็น ใช้
อย่างใช้อย่างจำเป็น
ทำให้เห็นเป็นแบบอย่างเอ่ย
ใช้อย่างใช้อย่างจำเป็น
ใช้อย่างใช้อย่างจำเป็นทำให้เห็นเป็น แบบอย่างเอ่ย
เออระเหยทองคำทรงตรากตรำแก้ไข เออระเหยทองคำทรงตรากตรำแก้ไขน้ำพระทัยไหลจริงโซฮอแก้มลิงสงสัยใจ สิ่งมีค่า มหาศาลโครงการท่านทำเพื่อไทยพ่อหลวงทรงห่วงใย พ่อหลวงทรงห่วงใยน้ำพระทัยยิ่งใหญ่เอ่ยพ่อหลวงทรงห่วงใย พ่อหลวงทรงห่วงใยน้ำพระทัยยิ่งใหญ่เอ่ยพ่อหลวงพ่อหลวงห่วงใย พ่อหลวงพ่อหลวงห่วงใยน้ำพระทัยยิ่งใหญ่เอ่ย
ละเฮยของพอเพียงทรงหล่อเลี้ยงให้ดำรง
พอเพียงทรงหล่อเลี้ยงให้ดำรง
ให้เราหลอมดวงใจเพื่อเทิดไทยจักรีวงศ์ ขอถวายพระพรชัยด้วยหัวใจที่มั่นคง เปี่ยมด้วยเจตจำนง
เปี่ยมด้วยเจตจำนง
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
เปี่ยมด้วยเจตจำนง
เปี่ยมด้วยเจตจำนงขอพระองค์ทรงพระเจริญ เปี่ยมด้วยเปี่ยมด้วยจำนง เปี่ยมด้วยเปี่ยมด้วยจำนงขอพระองค์ทรงพระเจริญ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงเทิดพระเกียรติก็ต่อไปจะเป็นบทปะนะครับก็ขอเชิญรับฟังรับชมได้นะครับ